Hi Good morning student grade 4 วันนี้พบกับคุณครูตาลในวิชาประวัติศาสตร์ไทย หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า History นะคะสำหรับวิชาประวัติศาสตร์ไทยในเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ นักเรียนรู้ไหมคะว่าเป็นเรื่องอะไร ถ้าไม่รู้เดี๋ยวคุณครูตาลจะบอกให้นะคะสำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของแคว้นโบราณสมัยประวัติศาสตร์ที่เคยเกิดขึ้นในดินแดนไทย นักเรียนรู้ไหมเอ่ยว่าในประเทศไทยของเราแบ่งออกเป็นกี่ภาคคะ แล้วแต่ละภาคเนี่ยประกอบไปด้วยแคว้นอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหากันเลยดีกว่านะคะ ค่ะ และสำหรับภูมิภาคแรกที่คุณครูตาลจะพาไปนะคะ ก็คือภูมิภาคทางภาคเหนือเลยค่ะ ภาคเหนือนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยทั้งหมด 3 แคว้นค่ะ ซึ่งแคว้นแรกที่คุณครูตาลจะพานักเรียนไปทำความรู้จักนะคะ มีชื่อว่าแคว้นหริภูชัยนะคะ แคว้นหริภูชัยหรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอาณาจักรหริภูชัยนะคะ เดิมเนี่ยอยู่บริเวณทางแถบภาคเหนือของประเทศไทยนะคะ ในปัจจุบันเนี่ยมีศูนย์กลาง หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าราชธานีนะคะ อยู่ที่จังหวัดลำพูนค่ะ อาณาจักรหริภูชัยนะคะ ได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมนะคะ มาจากสมัยระโวนะคะ ในสมัยนั้นนะคะ มีแหล่งศิลปะวัฒนธรรมที่มีความเจริญรุ่งเรืองมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ยังมีโบราณสถานที่สำคัญนะคะ ที่มีชื่อว่าพระธาตุหริภูชัยนั่นเองนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ อาณาจักรหริภูชัยยังมีปฐมกษัตริย์นะคะ ที่มีชื่อว่าพระนางจามเทวี ซึ่งเป็นธิดาแห่งเมืองขอม ซึ่งเป็นอาณาจักรที่มีผู้หญิงเนี่ยทรงเป็นใหญ่ในสมัยนั้นนะคะ เป็นผู้หญิงที่ปกครองบ้านเมืองนะคะ แล้วก็ทำให้บ้านเมืองในสมัยนั้น รวมถึงวิถีชีวิตของประชาชนในสมัยนั้นนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็ มีเศรษฐกิจที่ดีด้วยค่ะ ที่สองที่คุณครูตาลจะพาไปนะคะ มีชื่อว่าอาณาจักรโยนกเชียงแสนนะคะ อาณาจักรโยนกเชียงแสนเนี่ยอยู่ทางแถบภาคเหนือของประเทศไทยค่ะ อาณาจักรโยนกเชียงแสนนะคะ อยู่ที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายค่ะ ซึ่งในสมัยนั้นนะคะ มีพญามังรายค่ะ ทรงเป็นกษัตริย์แห่งเมืองโยนกเชียงแสนนะคะ ภายหลังนั้นไม่นานนะคะ อาณาจักรโยนกเชียงแสนเนี่ยได้ถูกรวบรวมเข้ากับอาณาจักรล้านนานะคะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักอาณาจักรล้านนาด้วยกันเลยดีกว่านะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับอาณาจักรล้านนานะคะ นักเรียน เดี๋ยวเราไปดูภาพของโบราณสถานนะคะ ที่เคยเกิดขึ้นในสมัยโยนกเชียงแสนกันก่อนเลยนะคะ และภาพนี้ค่ะนักเรียนเป็นภาพเจดีย์เหลี่ยมนะคะ เจดีย์เหลี่ยมเนี่ยเกิดขึ้นในสมัยของอาณาจักรโยนกเชียงแสนนะคะ ในปัจจุบันนี้นะคะ เราก็ยังหาดูได้อยู่ทั้งแถบภาคเหนือนะคะ และสำหรับแคว้นสุดท้ายนะคะก็คือแคว้นของอาณาจักรล้านนานะคะนักเรียนซึ่งอาณาจักรล้านนานะคะเป็นอาณาจักรที่ถูกรวบรวมเข้าหากันนะคะจากเมืองต่างๆนะคะยกตัวอย่างนะคะเช่นเมืองหริภุชัยนะคะเมืองโยนกเชียงแสนค่ะและเมือง หิรัน นครเงินยางนะคะซึ่งรวม3เมืองนี้นะคะเข้าหากันนะคะโดยมีการปกครองนะคะของกษัตริย์ทั้ง3พระองค์นะคะซึ่งเป็นสมัยที่มีพระมหากษัตริย์เนี่ยทรงปกครองบ้านเมืองถึง3พระองค์เลยทีเดียวนะคะซึ่งพระองค์แรกนะคะมีชื่อว่าพญามังรายค่ะองค์ที่2นะคะชื่อว่าพญาหงำเมืองนะคะและองค์ที่3ค่ะชื่อว่าพ่อขุนรามคำแหงนะคะ ผู้ปกครองเมืองนะคะในสมัยนั้นนะคะประกอบไปด้วยพระมหากษัตริย์ทั้ง3พระองค์นี้เลยนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะในสมัยล้านนาเนี่ยยังมีการนับถือศาสนานะคะก็คือพุทธศาสนาเถรวาทแบบลังกาวงศ์นะคะมีการใช้ตัวอักษรธรรมต่างๆด้วยนะคะแล้วก็มีการออกกฎหมายเกี่ยวกับพญามังรายนะคะหรือกฎหมายมังรายศาสตร์นะคะออกมาด้วยนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะศิลปวัฒนธรรมต่างๆนะคะในสมัยล้านนาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีความสวยงามแล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองมากๆนะคะเช่นยกตัวอย่างนะคะนักเรียนเช่นวัดตันเกว่นนะคะก็คืออยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะอำเภอแล้วก็หอคำหลวงนะคะ ซึ่งถ้านักเรียนได้มีโอกาสนะคะได้ไปเที่ยวภาคเหนือเนี่ยก็จะได้พบเจอกับโบราณสถานนะคะที่ยังคงความสวยงามนะคะอยู่ใน ภาคเหนือของเรานี่เองนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูตาลจะมีแบบทดสอบนะคะก็คือใบงานนะคะให้กับนักเรียนได้ทำเดี๋ยวเราไปลองทำกันเลยดีกว่านะคะ ค่ะนักเรียนสำหรับใบงานของคุณครูตาลนะคะก็จะเป็นใบงานที่9แล้วนะคะซึ่งใบงานนี้นะคะจะมีทั้งหมด2ตอนค่ะตอนแรกนะคะ